จินตนาการดูสิ ถ้าคุณยังคงยึดติดกับฟีเจอร์โฟนแบบเก่า แต่กลับได้สัมผัสประสบการณ์สมาร์ทโฟนผ่านเมฆ นี่คือสิ่งที่ HMD Touch 4G มอบให้การผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่อาจเปลี่ยนความคิดของคุณเกี่ยวกับมือถือยุคใหม่ แต่จะน่าสนใจขนาดไหนถ้าฉันบอกว่ามันอาจเป็นทางเลือกที่ถูกกว่าสำหรับใครหลายคน แต่ก็มีข้อโต้แย้งว่ามันเพียงพอหรือไม่สำหรับคนที่อยากได้ทุกอย่างในเครื่องเดียว มาดูกันว่าทำไมโทรศัพท์รุ่นนี้ถึงดึงดูดใจนักแล้ว เราจะพูดถึงจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป HMD ได้เปิดตัวฟีเจอร์โฟนจอสัมผัสรุ่นใหม่ในประเทศอินเดีย HMD Touch 4G ซึ่งเป็นโทรศัพท์ที่มาพร้อมกับจุดเด่นที่น่าสนใจอย่างระบบปฏิบัติการ RTOS Touch โดยผู้ใช้สามารถเข้าถึงฟีเจอร์ต่างๆ ได้ผ่านแอปเบราว์เซอร์ที่เชื่อมต่อกับ Cloud Phone Service นี่หมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงในเครื่องโดยตรง แต่สามารถใช้บริการต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยเหมือนกับการเข้าถึงโลกดิจิทัลผ่านทางเมฆทำให้เครื่องเบาและใช้งานง่ายขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจสับสนกับการจัดการแอปในสมาร์ทโฟนแบบเดิมๆ HMD Touch 4G มาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 3.2 นิ้วที่มีความละเอียด 320x 240 พิกเซล ซึ่งแม้จะไม่สูงมาก แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานพื้นฐานอย่างดูข่าว หรือเล่นเกมง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีกล้องหน้า 0.3 ล้านพิกเซลสำหรับวิดีโอคอลพื้นฐานและกล้องหลัง 2 ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลชเลทที่ช่วยถ่ายภาพในสภาวะแสงน้อยได้ดีขึ้นเหมาะสำหรับการบันทึกช่วงเวลาสำคัญในชีวิตประจำวันอย่างรวดเร็วและไม่ซับซ้อน ระบบปฏิบัติการหลักคือ RTOS Touch ซึ่งออกแบบมาให้ทำงานได้อย่างลื่นไหล โดยผูกติดกับบริการ Cloud Phone Service ที่ให้ผู้ใช้เข้าถึงฟีเจอร์ต่างๆ เช่นการฟังเพลงจากคลังเพลงออนไลน์ ดูวิดีโอคอนเทนต์สนุกๆ เล่นพยากรณ์อากาศ เพื่อวางแผนวัน หรือติดตามผลการแข่งขันกีฬาโปรดได้ทันทีผ่านเบราว์เซอร์ โดยมีทางลัดสำหรับกดเข้าใช้งานได้ง่ายดายไม่ต้องเสียเวลาเปิดหลายแอป และยังรองรับการเชื่อมต่อ 4G ที่กับ Wi-Fi ที่แรงทำให้การใช้งานในเมืองใหญ่หรือพื้นที่ห่างไกลเป็นไปได้อย่างราบรื่น สำหรับหน่วยความจำมีแรมขนาด 64MB และพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในเครื่อง 128MB ซึ่งอาจฟังดูน้อย แต่คุณสามารถขยายได้ด้วย microSD card สูงสุดถึง 32GB เหมาะสำหรับเก็บรูปภาพหรือไฟล์เพลงเพิ่มเติม โดยมีแอปพลิเคชัน Express Chat ที่ช่วยให้แชทกับเพื่อนที่ใช้ Android หรือ iOS ได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความวิดีโอคอลหยุดรูปหรือแม้แต่ข้อความเสียงและยังมีปุ่ม Quick Call ที่กดค้างเพื่อบันทึกเสียงได้ทันทีตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังเดินทางและอยากส่งเสียงทักทายไกลๆก็ทำได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องพิมพ์ข้อความยาว แบตเตอรี่มีขนาด 1950 mAh ซึ่งถือว่าค่อนข้างทนทานสำหรับฟีเจอร์โฟน โดยเชื่อมต่อการชาร์จผ่านพอร์ต USB-C ที่ทันสมัย และมีพอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาตรฐานสำหรับฟังเพลงแบบคลาสสิกนอกจากนี้ยังทนน้ำทนฝุ่นระดับ IP52 เหมาะสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันที่มีการโดนฝนหรือฝุ่นบ้าง ยังมีตัวรับสัญญาณวิทยุ FM สำหรับฟังข่าวสารแบบไร้เน็ตและบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ ได้อย่างเสถียรมีให้เลือก 2 สีคือสีฟ้า ไซอาและสีน้ำเงินเข้ม Dark Blue เพื่อให้เข้ากับสไตล์ของคุณและราคาในอินเดียอยู่ที่ 3,999 รูปี อินเดีย ประมาณ 1,599 บาท ซึ่งถูกมากสำหรับฟีเจอร์ที่ได้รับ แต่มาถึงจุดที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดข้อโต้แย้งกันเถอะในยุคที่สมาร์ทโฟนครองโลกฟีเจอร์โฟนแบบนี้จะอยู่รอดได้ไหม บางคนบอกว่ามันเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนและประหยัดไฟ แต่อีกคนอาจเห็นว่าการพึ่งพา Cloud Service อาจเสี่ยงต่อการตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วคุณล่ะคิดอย่างไร มันเพียงพอสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากได้ทุกอย่างในตัว หรือเป็นการย้อนกลับไปสู่อนาคตที่เรียบง่าย แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ ที่มา GSM Arena https://www.gsmarena.com/mtc-cloud-new-69824.php HMD https://www.hmd.com/anin/hmd-touch-cg?sku=1Ge001cpg30c1